ต่อไปนะครับเนาะต่อไปก็คือปรุงครับผมเอ้านี่ สิสุกเนาะครับเนาะ ผัดจนปลาหมึกสิสุก แล้วเราก็จังเริ่มมา ปรุงเนาะครับเนาะ ต่อไปนะครับเนาะต่อไปก็คือปรุงครับผม ขาดบ่ได้พ่อใหญ่สู้คือเก่าครับผมพ่อใหญ่สู้ใส่ลงไป2ช้อนตวงใหญ่ๆเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับ ต่อด้วย เรื่อยๆปิดท้ายด้วย ใบกะเพราครับผม ใส่ใบกะเพราลงไปนี่ ปิดไฟเลย ใส่หอมใหญ่นำเนาะครับเนาะเพื่อความ ออกหวานนิดนึงเนาะครับเนาะเฮาจังสิบ่ได้ใส่ น้ำตาลหลายเนาะครับเนาะ แล้วก็ผัดเคียงนำกันครับพี่น้องครับ ปลาหมึกครับผม ตามด้วยปลาหมึกเทใส่ลงไปแล้วก็ เฮาก็ผัดเนาะครับเนาะ ผัดจนกว่าปลาหมึก ของเฮา สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวเที่ยงเนาะครับเนาะ อาหารเร่งด่วนกินกับข้าวเจ้าเฮานะครับเนาะ ครับผม ขาดบ่ได้พ่อใหญ่สู้คือเก่าครับผมพ่อใหญ่สู้ใส่ลงไป2ช้อนตวงใหญ่ๆเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับ ต่อด้วยปลาเขียว ก็ผัดต่ออีกครับผม ผัดต่อจนเครื่องมันเข้ากันเนาะครับเนาะ ผัดต่อ เรื่อยๆปิดท้ายด้วย ใบกะเพราครับผม ใส่ใบกะเพราลงไปนี่ ปิดไฟเลย ชมได้ครับผมน่ากินไหมครับ มากินข้าวเที่ยงนี่ สิสุกเนาะครับเนาะ ผัดจนปลาหมึกสิสุก แล้วเราก็จังเริ่มมา ปรุงเนาะครับเนาะ สีสันเป็นยังไงครับน่ากินบ่ครับ ตักใส่จาน ยั่วๆครับผม ต่อไปนะครับเนาะต่อไปก็คือปรุงครับผม เรื่อยๆปิดท้ายด้วย ใบกะเพราครับผม ใส่ใบกะเพราลงไปนี่ ปิดไฟเลยจน เครื่องปรุงเฮาเข้ากันแล้วก็ตามด้วย เมนูผัดปลาหมึกเนาะครับเนาะ พริกกระเทียมตำหยาบๆใส่ลงไปผัดก่อนนะครับเนาะ ตามด้วยปลาเขียว ก็ผัดต่ออีกครับผม ผัดต่อจนเครื่องมันเข้ากันเนาะครับเนาะ ผัดต่อจน เครื่องปรุงเฮาเข้ากันแล้วก็ตามด้วย สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวเที่ยงเนาะครับเนาะ อาหารเร่งด่วนกินกับข้าวเจ้าเฮานะครับเนาะ ครับผม ขาดบ่ได้พ่อใหญ่สู้คือเก่าครับผมพ่อใหญ่สู้ใส่ลงไป2ช้อนตวงใหญ่ๆเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับ ต่อด้วยเฮานี่ สิสุกเนาะครับเนาะ ผัดจนปลาหมึกสิสุก แล้วเฮาก็จังเริ่มมา ปรุงเนาะครับเนาะ ชมได้ครับผมน่ากินไหมครับ มากินข้าวเที่ยงผงปรุงรสอีกครับผม มันเป็นก้อนเด้อครับใส่ไปเป็นก้อนเลย ตามด้วยซอสครับผมซอสเรื่อยๆปิดท้ายด้วย ใบกะเพราครับผม ใส่ใบกะเพราลงไปนี่ ปิดไฟเลย เมนูผัดปลาหมึกเนาะครับเนาะ พริกกระเทียมตำหยาบๆใส่ลงไปผัดก่อนนะครับเนาะ ตามด้วยปลาจน เครื่องปรุงเฮาเข้ากันแล้วก็ตามด้วย เมนูผัดปลาหมึกเนาะครับเนาะ พริกกระเทียมตำหยาบๆใส่ลงไปผัดก่อนนะครับเนาะ ตามด้วยปลาหมึกครับผม ตามด้วยปลาหมึกเทใส่ลงไปแล้วก็ เฮากับผัดเนาะครับเนาะ ผัดจนกว่าปลาหมึก ของเฮา ใส่หอมใหญ่นำเนาะครับเนาะเพื่อความ ออกหวานนิดนึงเนาะครับเนาะเฮาจังสิบ่ได้ใส่ น้ำตาลหลายเนาะครับเนาะ แล้วก็ผัด ใส่หอมใหญ่นำเนาะครับเนาะเพื่อความ ออกหวานนิดนึงเนาะครับเนาะเฮาจังสิบ่ได้ใส่ น้ำตาลหลายเนาะครับเนาะ แล้วก็ผัดชมได้ครับผมน่ากินไหมครับ มากินข้าวเที่ยง เมนูผัดปลาหมึกเนาะครับเนาะ พริกกระเทียมตำหยาบๆใส่ลงไปผัดก่อนนะครับเนาะ ตามด้วยปลา ต่อไปนะครับเนาะต่อไปก็คือปรุงครับผม ชมได้ครับผมน่ากินไหมครับ มากินข้าวเที่ยงครับเนาะ บ่จำเป็นต้องให้มันสุกแห้งเนาะครับเนาะ เอาพอดีให้มันหอมๆเนาะครับเนาะ เรียบร้อยกับ ผงปรุงรสอีกครับผม มันเป็นก้อนเด้อครับใส่ไปเป็นก้อนเลย ตามด้วยซอสครับผมซอสเฟียงน้ำกันครับพี่น้องครับ เฟียงน้ำกันครับพี่น้องครับ ผงปรุงรสอีกครับผม มันเป็นก้อนเด้อครับใส่ไปเป็นก้อนเลย ตามด้วยซอสครับผมซอส ขาดบ่ได้พ่อใหญ่สู้คือเก่าครับผมพ่อใหญ่สู้ใส่ลงไป2ช้อนตวงใหญ่ๆเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับ ต่อด้วย เรื่อยๆปิดท้ายด้วย ใบกะเพราครับผม ใส่ใบกะเพราลงไปนี่ ปิดไฟเลยนะครับเนาะ บ่จำเป็นต้องให้มันสุกแห้งเนาะครับเนาะ เอาพอดีให้มันหอมๆเนาะครับเนาะ เรียบร้อยก็ ขาดบ่ได้พ่อใหญ่สู้คือเก่าครับผมพ่อใหญ่สู้ใส่ลงไป2ช้อนตวงใหญ่ๆเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับ ต่อด้วย ขาดบ่ได้พ่อใหญ่สู้คือเก่าครับผมพ่อใหญ่สู้ใส่ลงไป2ช้อนตวงใหญ่ๆเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับ ต่อด้วย สีสันเป็นยังไงครับน่ากินบ่ครับ ตักใส่จาน ยั่วๆครับผม ใส่หอมใหญ่นำเนาะครับเนาะเพื่อความ ออกหวานนิดนึงเนาะครับเนาะเฮาจังสิบ่ได้ใส่ น้ำตาลหลายเนาะครับเนาะ แล้วก็ผัด สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวเที่ยงเนาะครับเนาะ อาหารเร่งด่วนกินกับข้าวเจ้าเฮานะครับเนาะ ครับผม ผงปรุงรสอีกครับผม มันเป็นก้อนเด้อครับใส่ไปเป็นก้อนเลย ตามด้วยซอสครับผมซอสนะครับเนาะ บ่จำเป็นต้องให้มันสุกแห้งเนาะครับเนาะ เอาพอดีให้มันหอมๆเนาะครับเนาะ เรียบร้อยก็ เอานี่ สิสุกเนาะครับเนาะ ผัดจนปลาหมึกสิสุก แล้วเราก็จังเริ่มมา ปรุงเนาะครับเนาะ เรียงนำกันครับพี่น้องครับ เมนูผัดปลาหมึกเนาะครับเนาะ พริกกระเทียมตำหยาบๆใส่ลงไปผัดก่อนนะครับเนาะ ตามด้วยปลา ขาดบ่ได้พ่อใหญ่สู้คือเก่าครับผมพ่อใหญ่สู้ใส่ลงไป2ช้อนตวงใหญ่ๆเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับ ต่อด้วย เมนูผัดปลาหมึกเนาะครับเนาะ พริกกระเทียมตำหยาบๆใส่ลงไปผัดก่อนนะครับเนาะ ตามด้วยปลา นี่ผัดไปซะก่อนครับ สีสันเป็นยังไงครับน่ากินบ่ครับ ตักใส่จาน ยั่วๆครับผม ชมได้ครับผมน่ากินไหมครับ มากินข้าวเที่ยงชมได้ครับผมน่ากินไหมครับ มากินข้าวเที่ยงจน เครื่องปรุงเฮาเข้ากันแล้วก็ตามด้วย ต่อไปนะครับเนาะ ต่อไปก็คือปรุงครับผม ชมได้ครับผม น่ากินไหมครับ มา มา มากินข้าวเที่ยง สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวเที่ยงเนาะครับเนาะ อาหารเร่งด่วนกินกับข้าวเจ้าเฮานะครับเนาะ ครับผม ชมได้ครับผม น่ากินไหมครับ มา มา มากินข้าวเที่ยง ผงปรุงรสอีกครับผม มันเป็นก้อนเด้อครับ ใส่ไปเป็นก้อนเลย ตามด้วยซอสครับผม ซอสฝาเขียว ก็ผัดต่ออีกครับผม ผัดต่อจนเครื่องมันเข้ากันเนาะครับเนาะ ผัดต่อฝาเขียว ก็ผัดต่ออีกครับผม ผัดต่อจนเครื่องมันเข้ากันเนาะครับเนาะ ผัดต่อ ต่อไปเนาะครับเนาะ ต่อไปก็คือปรุงครับผม เที่ยงนำกันครับพี่น้องครับ ชมได้ครับผม น่ากินไหมครับ มา มา มากินข้าวเที่ยงนี่สิสุกเนาะครับเนาะ ผัดจนปลาหมึกสิสุก แล้วเฮาก็จั่งเริ่มมาปรุงเนาะครับเนาะ นะครับเนาะ